รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมา จะหุงจะหาให้คุณน่ะได้สุขใจ ไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้า
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตลาดสดพระรามสี่ฉันชอบมากเลยนะ ที่วันนี้นะคะ รายการตลาดสดพระรามสี่ให้ฉันมาแถวมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มันถิ่นเก่าฉันฉันจบที่นี่จ้ะวันนี้ได้รับลายแทงความอร่อย ให้มาถิ่นเดิมคือแถวแถวหอการค้า เขาบอกว่าที่นี่นะจะมีของอร่อย อาหารเวียดนามที่ขึ้นชื่อลือชา
เอาเรเข้ามาเรเข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของสดส่งตรงจากฟาร์มจากไร่จากสวนส่งตรงลงมาจากดอยพ่อค้าแม่ค้า
ว้ายตายแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เธอชื่ออะไรอ่ะ
ยินดีต้อนรับครับชื่อหลินครับ
คุณหลินซินเจ้า
ครับผม ซินเจ้าครับ
สวัสดีค่ะ เจ้าของร้านเหรอ
เจ้าของร้านเป็นแฟนผมเป็นแฟนผมคือจริงๆผมเป็นพนักงานนะครับ
เจ้าของร้านเป็นแฟน ไหนเรียกแฟนมาสิ
นี่เลยครับ
เธอนี่แฟนเธอเหรอ ฉันกลับได้ไหมที่ร้านนี้ไหมคะ บั๋นหมี่สะใภ้เวียดนามร้านนี้อร่อยมากจริงไหม
อร่อยจริงค่ะ
คุณนั่นแฟนคุณจริงไหมน่ะ
จริงค่ะ
คนเวียดนามเหรอ
คนเวียดนาม
แท้ๆได้ป่ะ
แท้ๆเลย
คบกันมากี่ปีละ
สิบเอ็ดปี
ไม่มีกำลังใจทำงานเลย อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวไปคุยหน่อยละกันไปพบความอร่อยตามเข้ามาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ร้านบั๋นหมี่สะใภ้เวียดนาม ย่านหอการค้าเปิดมากว่า สาม ปีแล้วล่ะค่ะ เป็นของน้องแก้ว สาวไทยคนงามกับสามีหนุ่มเวียดนาม เมืองดานัง นามว่าหลินคนนี้ ที่ผูกรักสมัครใจร่วมกันเปิดร้านอาหารเวียดนามแท้ๆขึ้นมา โดยมี signature ของร้านคือ บั๋นหมี่ หรือเราเรียกว่าแซนด์วิชเวียดนามนั่นเองล่ะค่ะ บั๋นหมี่เป็นต้นตำรับอาหารเวียดนาม และยังหมายถึงบาเก็ตหรือขนมปังฝรั่งเศสทรงสั้นชนิดหนึ่ง แต่อาจแตกต่างที่ส่วนผสมของแป้งค่ะ โดยบั๋นหมี่จะมีผิวบางกรอบ นุ่มใน โดยเฉพาะร้านนี้ที่คิดสูตรขนมปังเอง ให้อบออกมากรุบกรอบและนุ่มในเป็นพิเศษ
อย่างขนมปังเวียดนามเนี่ยค่ะ เข้ามาในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ช่วงที่ฝรั่งเศสเข้ามายึดเวียดนาม
ค่ะ เพราะฉะนั้นเวียดนามได้รับอิทธิพลมาจากฝรั่งเศสอืม
ฝรั่งเศสใช่แต่แป้งสาลีที่ฝรั่งเศสนำเข้ามาเนี่ยในช่วงนั้นน่ะราคาค่อนข้างสูงคนเวียดนามก็บอกว่าเฮ้ยทำไมมันแพงจังเลยมันคือสินค้าฟุ่มเฟือยของในช่วงนั้นสงครามอ่ะมันไม่สามารถที่จะเอาเงินไปซื้อแป้งสาลีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะค่อนข้างสูง
สูง อือหือ ค่ะ
ดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าโอเคล่ะเขามีอะไรช่วงนั้นคือแป้งข้าวเจ้าข้าวเป็นเกษตรกรรมที่เขามี ดังนั้นคนเวียดนามก็เลยเอาแป้งข้าวเจ้าเนี่ยแหละมาผสม
เออ
วิธีการอบการอะไรของมันอีกแบบหนึ่งมันก็เลยได้มาเป็นแบบนี้
อ๋อ ไม่ใช่ขายอย่างเดียวนะต้องรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ด้วยว่าเดี๋ยวคนเวียดนามมาแอปถามเราไม่รู้แย่เลย
ต้องรู้ด้วย ใช่ เพราะหนูเคยโดนเจอคำถามแบบนี้
ว่า
คุณเปิดร้านนะคุณรู้อะไรเกี่ยวกับเวียดนามมากน้อยแค่ไหน นั่นแหละคือแบบเป็นจุดช็อตหนูเลยว่าเฮ้ยเรามาเปิดร้านเขาอะเราเปิดเอาง่ายๆเราเอาอาหารเขามาทำอะแต่ถ้าคุณไม่รู้รากไม่รู้แก่น
จะมีแค่ผัวเวียดนามอย่างเดียวก็ไม่ได้เนาะเออถูกต้องไหมล่ะ
ไม่ใช่ ใช่ ถูก
มันก็ต้องรู้อย่างอื่นด้วยเนาะ
ใช่
เรียกว่ากว่าจะได้แป้งเป็นแบบเฉพาะตัวของทางร้านเองก็ใช้เวลาพักใหญ่ค่ะ โดยที่นี่จะมีขนมปังสองขนาดด้วยกัน
แตกต่างกันยังไงสองแบบนี้
เป็นขนมปังเหมือนกันทุกอย่าง texture เหมือนกันแต่ว่าคนไทยเนี่ยติดทานข้าว
อา
อ่าข่นมปังเข้าถึงยากมากเลย
ค่ะ
เป็นไซส์ใหญ่ไปมันก็จะดูแบบมันเยอะใช่ก็เลยเป็นชิ้นเล็กขึ้นมา
กินไม่หมด ก็เลยเป็นชิ้นเล็ก
ใช่
พอดีคำแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำไส้แรกคือหน้าอะไรคะ
เอาเป็นหมูยอก่อนก็ได้ค่ะ
หมูยอชอบสิ
ค่ะทามายองเนสก่อนนะคะ
โอ้เนื้อเนื้อแป้งข้างในมันสูตรเหมือนของเวียดนามแท้ๆเลยไหมคะ
เป็นสูตรคล้ายๆเพราะหนูมา adapt อีกนิดนึงก็เลยปรับว่าให้เราแบบทานยังไงให้
เข้ากับคนไทยเพราะเราขายที่ประเทศไทยเราไม่ได้ไปขายที่อื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรต่างๆรสชาติต่างๆก็มาจากเวียดนามของแท้แหละแต่ปรับเปลี่ยนรสชาติวัตถุดิบให้มันถูกใจคนไทย
ใช่แล้ว ถูกต้อง ใช่ ปรับเปลี่ยนรสชาติ ถูกต้องค่ะ
ต่อค่ะ
เสร็จแล้วก็ใส่ผักดองนะคะ
ค่ะน่ารับทานนะคะแตงกวาดองไหมอันนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ ไม่ดองค่ะเป็นแตงกวาญี่ปุ่น
แตงกวาญี่ปุ่นไม่ดอง
ใช่ค่ะแล้วเป็นหมูยอ
หมูยอเนาะโอ้โหตายแล้วอุ๊ยตายแล้วทำไมคะแต่ดิฉันขออนุญาตบีบเสียงให้ดูน่ารักเธอมีเพื่อนไหม แล้วทำไมต่อคะ
ใช่ เอาไปอบค่ะ
ไปอบกี่นาทีคะ
อันนี้กะประมาณหนึ่งถึงสองนาทีไม่เกิน
หนึ่งนาทีก็ได้รับทานแล้วไส้ต่อไปบุโกะขออยากเป็นไส้ใหญ่ไส้เวียดนามบ้าง
ใช่ อันนี้ตับไก่ที่ร้านนะคะที่บอกว่าเป็นแบบ signature
ตับโบด
ตับบดแต่อ่ะให้ดมกินอะไร
เห็ดทรัฟเฟิล Oh my gosh น่าทานมากๆนะคะอันนี้คือไส้ตับไก่เห็ดทรัฟเฟิล
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใส่อย่างเงี้ย
คุณคุณถามจริงๆนะอันนี้ใส่เยอะจริงๆหรือใส่เพราะรายการมา
หนูใส่อย่างเงี้ยเยอะๆอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูรู้สึกว่าถ้ากินเราไม่ได้กินอย่ากินเลย
เออจริงใส่วัตถุดิบของดีขนาดเนี้ยราคาแพงไหมจ๊ะ
เริ่มต้นสี่สิบห้าบาทสี่สิบห้าบาท
พูดจริงพูดเล่นอันนี้คืออะไรอ่ะถึงแดงๆอ่ะเธอ
อันนี้เรียกว่าฮอยอันซอสค่ะ
ฮอยอัน
ใช่อันเนี้ย
ฮอยอันซอส
ใช่เพราะว่า inspiration มาจากที่ฮอยอันอันนี้จะเป็นตะไคร้แล้วก็หอมแดงเอาไปอบก่อนให้มันมีกลิ่น
อ่า
แล้วค่อยเอาไปคั่วใช้น้ำมันกับไอตัวเม็ดของเวียดนาม มาผส
รสชาติจะออกมาเป็นยังไงจ๊ะแม่ขา
จะไม่เผ็ดแต่ว่ารสจะจัดจ้านขึ้นมานิดนึง
อันเนี้ยเหมาะกับกินกับกุนเชียง
ใช่ค่ะ
เออเลิศเลิศเลิศแสบซ่านไปทั้งตั่วจะเผ็ดไหมนะ
ใช แซ่บแต่ไม่เผ็ดแซ่บเหมือนแม่ค้าแต่ไม่เผ็ด
อันเลิศ แซ่บหมดไหมคะฉันเชื่อถ้าเธอถ้าเธอไม่แซ่บอ่ะเธอไม่ได้แฟนคนนี้มาหรอกจ้ะแม่ค้า
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะหาให้คุณได้สมใจ
เหนือสิ่งอื่นใดอ่ะ เราก็ต้องมาชิมแล้วล่ะเธอ
ให้มาที่นี่
อร่อยมากเลยอ่ะอันนี้คือไส้อะไรจ๊ะ
อันนี้ไส้ฮอยอันค่ะที่มีกุนเชียงหมูยอแล้วก็ซอสไอตัวข้างในซอสแดงๆ
แต่ละร้านต้องบอกงี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าเขามี signature ไม่เหมือนกันดังนั้นความอร่อยมันแตกต่างจากทุกร้านอย่างร้านของเนี่ยบั๋นหมี่สะใภ้เวียดนามเนี่ยเขาก็จะมี texture ความกรุบกรอบ อร่อยอ่ะอร่อยมากจริง
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของสดส่งตรงจากฟาร์มจากไร่จากสวนส่งตรงลงมา
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าสะใภ้เวียดนามเกิดจากความรักถึงมีร้านนี้เกิดขึ้นได้ยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิจ๊ะแม่ค้า
แฟนหนูอยากกิน
แฟนอยากกิน
ใช่
แล้วก็ไปซื้อกินสิทำไมต้องมาเปิดร้าน
ตอนแรกหนูก็พาไปซื้อกินอยู่แต่นางบอกไม่อร่อยเท่าหนูทำ
อุ๊ย แล้วเธอไปเอาสูตรมาจากไหนไหนเล่าสิ
ก็ตอนแรกเลยก็บอกแฟนว่าอยากทำแต่ทำยังไงให้แบบ คืออยากให้มันเป็นเรียลเวียดนามนะไม่ใช่แบบ
ให้มันเป็นรสชาติ original เวียดนามเวียดนามแท้ๆก็เลย
original ใช่ ใช่ บินไปเลย
ที่ไหน
เวียดนาม
อยากรับประทานอาหารเวียดนามแท้ๆเนี่ยจะให้เขาเปิดร้านคิดยังไงเขาไม่ซื้อกินล่ะ
ก็มีร้านที่อร่อยแต่ยังไม่ถูกปาก
ตอนแรกคุณแฟนทำอ่ะมันรสชาติอร่อยแบบนี้เลยไหม
สำหรับทุกคนผมไม่รู้แต่สำหรับผมอร่อยตลอด
ก่อนไปอ่ะ
พริกไทยเวียดนามเครื่องเทศของเวียดนาม
กลิ่นคล้ายๆกับเครื่องพะโล้ของประเทศไทยเหมือน
เอาไว้หมักพวกหมูกับไก่ค่ะ
อ่าเลิศ
เฝอเนี่ยต้นตำรับเขาอยู่ที่ฮานอย
หลักๆของเฝอครับคืออยู่ที่น้ำซุปภูมิใจที่แฟนสามารถแบบทำให้อาหารเวียดนาม
ดีใจ ทำ โด่งดัง
หนูก็บอกเพื่อนแล้วแหละว่าเฮ้ยต้องคุยแล้วแหละหาไม่ได้แล้วแบบนี้หาไม่ได้แล้วแบบนี้
อันนี้ก็หมดแล้วนะ
เขาบอกว่าถ้าสอบไม่ผ่านไม่คุยด้วยแล้วนะ
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่ ร่วมด้วยช่วยขายโดยดีนี่ออร์แกนิกโพรโพลิส เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์
แล้วเธอไปเอาสูตรมาจากไหนไหนเล่าสิ
บินไปเลย
ที่ไหน
เวียดนาม
พูดจริงพูดเล่นน่ะ
จริง
เธอใส่ใจมากเลย
เรียกว่ายังไงก็ต้องทำให้ถูกปากสามีให้จงได้ ทั้งที่ความจริงแล้วทำอาหารไม่เป็นเลย แต่มุมานะจนสำเร็จถึงขนาดบินไปเรียนรู้ถึงเวียดนามกับแม่สามีโนนน่ะ
เอ่อเรื่องผักอย่างเงี้ยว่าทำยังไงค่ะแบบผักดองต้องทำยังไงถึงอร่อยต้องเลือกผักยังไงต้องเลือกของยังไงแล้วก็พาไปลองชิมเลยตั้งแต่ร้านที่เป็นโรงเรียนเล็กๆหน้าโรงเรียนจนถึงแบบร้านที่ดังๆแล้วให้เราลองดูว่า
อ่า อืม อ๋อ อ๋อ
มีอันไหนอะไรไม่อร่อย
รสชาติไหนเหมาะกับคนไทย
ใช่เอามาทำในเมืองไทยอ่ะมันยากอ่ะมันมันน่าจะทัดใจคนไทยยากแต่คนเวียดนามอ่ะชอบ
อ่า ค่ะ อ่าฮะ
เอาให้มันอยู่ตรงกลางได้มากที่สุด
เรียกสามีมาคุยหน่อยสิ
ป๊า
โอ้ยเขาเรียกกันป่าป่าป่าลมเสียจังเลยอ่ะคุณหลินเป็นชาวเวียดนามแท้ๆเลย
เป็นเป็นคนเวียดนามร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
แล้วทำไมถึงพูดภาษาไทยชัดเจนขนาดเนี้ย
มีครูส่วนตัวครับ
มีครูมีครูส่วนตัวคอยติวเตอร์ให้อยู่เมืองไทยมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณสิบปีครับผม
แต่เจอกันมากี่ปีแล้ว
สิบ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเกือบสิบสอง
เธอเป็นแฟนเขามาปีแรกเขาเอาเขามาเป็นแฟนเลยเหรอ แรงมากเลยนะ คุณหลินตอนที่คุณหลินอ่ะอยากรับประทานอาหารเวียดนามแท้ๆเนี่ยตอนให้คุณแฟนทำเนี่ยอย่างที่บอกว่าจะให้เขาเปิดร้านคิดยังไงทำไมไม่ซื้อกินล่ะ
ที่มาเมืองไทยแรกๆอะครับก็ชวนเขาไปทานทานอาหารเวียดนามแล้วก็ก็มีร้านที่อร่อยแต่ว่ายังไม่ถูกปากผมเท่าไหร่
อ่าฮะ เพราะเขาเป็นคนเวียดนามแท้ๆไงคุณผู้ชมเขาก็รู้สึกว่ารสชาติก็มีอร่อยนะแต่อยากกินแบบรสเวียดนาม original ก็เลยชวนมาเปิดแฟนคุณเล่าให้ฟังว่าเขาไปเวียดนามเลยไปบ้านเกิดคุณเลยไปให้แม่คุณเนี่ยสอนทำอาหารเวียดนามจริงไหม
ใช่ครับผมก็ตอนนั้นเอ่ออยากให้เขาทานแบบ original เลยก็เลยเขาเป็นคนที่ชอบเที่ยวชอบเรียนรู้ด้านอาหารด้วยแล้วก็ด้าน
ค่ะ ค่ะ
ท่องเที่ยวด้วยครับก็เลยพาเขาไป
ค่ะ
ทำ vlog ส่วนตัว
อ๋อที่เวียดนามเลย
ใช่แล้วก็ ใช่ครับผมใช่ครับ
และตอนแรกคุณแฟนทำอ่ะมันรสชาติอร่อยแบบนี้เลยไหม
เอ่อสำหรับทุกคนผมไม่รู้แต่สำหรับผมอร่อยตลอด
ก่อนไปอ่ะ
เรื่องความอร่อยยังไม่หมดค่ะ ยังมีอีกหน้าแห่งความภาคภูมิใจของน้องแก้ว คืออะไรคะ วานบอก
อีกหน้าหนึ่งเธอจะทำหน้าอะไร
อันนี้เป็นไก่ตะไคร้เดี๋ยวให้
ไก่ตะไคร้ได้เลย
ได้เดี๋ยวอันนี้ให้พี่บูโกะทำ
ให้ฉันทำไส้หรอ
ใช่
ได้สิทำยังไงอ่ะ
เตรียมขนมปังทาด้วยมายองเนส แครอทดอง แตงกวาญี่ปุ่น จากนั้นนำเข้าเตาอบให้กรอบ รอไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ผัดไก่ตะไคร้ต่อได้เลย
ใส่น้ำสต๊อกไก่ลงไปก่อนค่ะ
ค่ะเพราะเราจะไม่ใช้น้ำมันนะคะ
เราจะไม่ใช้น้ำมันเลย
ใช่
เราจะหมักไก่ด้วยซอสหอยนางรมตาเด็กสมบูรณ์สูตรเข้มข้นมากๆค่ะ
ตั้งใช่ แล้วก็พริกไทยเวียดนามค่ะ
พริกไทยเวียดนาม
เครื่องเทศของเวียดนามค่ะ
เครื่องเทศเวียดนามกลิ่นคล้ายๆกับเครื่องพะโล้ของประเทศไทยเหมือนกันแต่เป็นเครื่องเป็นเครื่องเทศของเวียดนาม
ใช่ค่ะ เป็นเครื่อง ใช่เอาไว้หมักพวกหมูกับไก่ค่ะ
อ่าเลิศเกลือสีชมพู
ค่ะแล้วก็ผัดค่ะ
สูตรนี้ก็คือสูตรของเวียดนามเลยไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าของเวียดนามอาจจะเป็นเปลี่ยนน้ำมันจากของหนูอะใช้แค่เป็นน้ำซุปเพราะว่าเอา healthy เข้าแรกมีอยู่วันหนึ่งมีน้องนักศึกษาเดินมาบอกว่าพี่หนูทานพวกเนี้ยไม่ค่อยคุ้นปาก
โอ้
ก็เลยขอแบบเป็นแฮมชีสเบคอนได้ไหมเป็นอันนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเริ่ม adapt มาเรื่อยๆแล้วก็ปรับตามว่า เขาต้องการยังไง แล้วก็ค่อยๆปรับสูตรมาก็คือแตกแขนงมาเรื่อย
ถึงแม้จะเป็นอาหารเวียดนามแท้ๆแต่เราก็ต้องมีฟิวชั่นบ้าง
ๆใช่
เสร็จแล้วจ้า ห่อเหมือนคนถือเลยนี่นะคะก็คือเมนูไก่ตะไคร้ที่เป็นเมนูยอดนิยมหนึ่งในยี่สิบเก้าหน้าเธอให้เยอะอย่างนี้หรือว่าเธอเอาหน้าจากรายการน่ะ
ให้โยอย่างนี้เดี๋ยวจะไม่อิ่ม
เท่าไหร่นะ
อันนี้ร้อยยี่สิบ
อืม โดนตะไคร้เต็มโดนตะไคร้เต็ม โดนไก่โดนตะไคร้อย่างเดียวเลยอ่ะ
ต้องบอกว่ามาที่นี่ต้องกินบั๋นหมี่กรุบกรอบแล้วต้องตามด้วยเมนูนี้เฝอต้นตำรับเมืองเว
เฝออะค่ะก็มาพร้อมกับฝรั่งเศสเหมือนกันมาพร้อมกันแต่คือความที่เป็นเส้นเนี่ยมันก็คือรับอิทธิพลมาจากจีนด้วย
บั๋นหมี่อ่า ค่ะ
เรื่องน้ำซุป คนเวียดนามสมัยนั้นสมัยตอนสงครามอะค่ะเขาไม่มีสิทธิ์ได้ทานเนื้อ
เออ
กระดูกที่คนฝรั่งเศสที่โยนทิ้งคนเวียดนามเอามาเคี่ยวแล้วต้มเป็นน้ำซุปมันหอมเพราะเขาเคี่ยวกระดูกจากเศษที่เขาไม่กินแล้ว
เออ
เมนูเนี้ยกลายเป็นเมนูของประเทศเขาเลยอะเหมือนคล้ายๆผัดไทยมาเมืองไทยต้อง
อืม ใช่ก็สามารถ
เออ
ทานนี้อะไรอย่างเงี้ย
ทำทุกวันได้
มาเมืองไทยก็ต้องกินส้มตำผัดไทยอะไรอย่างเงี้ยต้มยำกุ้งนะ
ใช่กุ้งค่ะ
มาเวียดนามก็ต้องกินเฝอ
เฝอบั๋นหมี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ถามหน่อยค่ะสูตรนี้เอามาจากที่ไหนนะ
มาจาก
มาจากเพื่อนคุณแม่เขาค่ะ
ที่เมือง
ที่เฮว
เมืองเฮว
เป็นบ้านเกิดของคุณเลย
ใช่ผมเกิดที่เฮว
อ๋อก็เลยเอาสูตรนี้มาจากที่บ้านเขา
เพื่อนคุณแม่เนี่ยจริงๆเป็นคนฮานอยเพราะว่าขึ้นชื่อจริงๆเฝอเนี่ยต้นตำรับเขาอยู่ที่ฮานอย
ค่ะ จริงครับพวกไปฮานอยมา
ใช่
เยอะมากแบบทุกที่ออกมานอกโรงแรมปุ๊บเจอทันทีเลย
หลักๆของเฝอครับคืออยู่ที่น้ำซุปนิดนึงครับ
อะแดปนิดนึงว่าเป็นโครงไก่
เออโครงไก่อะกินได้ทุกคนหมักเครื่องปรุงยังไงคะเอามาจากที่นู่นเลยไหม
ถูก ใช่ค่ะเครื่องเทศก็เอามาจากที่นู่นเลย
หาดูด้วยความภูมิใจดีกว่าในร้านของเราในอาหารของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจที่เอ่อสามารถแบบแนะนำอาหารเวียดนามให้ทุกท่านที่ไม่ใช่แค่คนไทยเพราะว่าเมืองไทยก็นักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันครับชาวต่างชาติก็สามารถมาทานได้ก็
ดีใจ
ภูมิใจที่แฟนสามารถแบบทำให้อาหารเวียดนาม
ทำ โด่งดัง ได้เลยแนะนำ
แนะนำให้ทุกท่านนะแบบรู้จักครับ
แต่อีกหนึ่งอย่างที่คุณหลินกระซิบบอกบุโกะว่าไงวะเนี่ยตอนนี้แฟนผมนะทำอาหารเวียดนามอร่อยกว่าผมอีกจริงไหมจริงป่ะ
คือจริงๆครับตอนนี้ผมถ้าผมเข้ามาครับแบบเหมือนสิ่งอะไรเกะกะเขาอะครับเขาก็จะแบบเดี๋ยวทำเอง
เดี๋ยวฉันทำเอง
ใช่ครับ
เออกลายเป็นว่าอยากทำอาหารไม่เป็นเลยกลายเป็นเก่งไปเลย
ใช่
ใช่
เห็นไหมเขาเรียนรู้เก่งจริงๆนะคุณคุณเลือกไม่ผิดเลยคนเนี้ยจริงๆ
สิ่งที่ผมภูมิใจเขาอะนะครับ <laughs> จริงๆเขาคิดว่าผมเป็นกำไรเขาแต่จริงๆเขาก็เป็นกำไรผม
อุ๊ยอุ๊ย
ทำเอาเจเจบุโกะอิดแรง ช่วงหน้าไปฟังแผนการจีบหนุ่มเวียดนามของน้องแก้วกันค่ะที่แซ่บ เพื่อความอร่อยและครบรสของอาหารทางเราขอมอบซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์หอมอร่อยเข้มข้นเข้าเนื้อถึงรสชาติขวดใหญ่สุดคุ้มให้หนึ่งกระเช้าค่ะ สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์
เพื่อนผมเป็นคนจีนแต่ไม่ไม่ให้ผมเพื่อนผมมาสอนแต่ให้ผมมาไปสอน
เออ เออ เออโป๊ะแล้วหนึ่ง วิจัยแล้ว
ปีนเขาเขาก็บอกว่าเขากลัวความสูงต้องตรงมือต้องเดินขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ย
เขาบอกว่าถ้าสอบไม่ผ่านไม่คุยด้วยแล้วนะอู้หลังจากนั้นหนูอ่านหนังสือแบบ
พลังแห่งความรัก
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที น้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว เอ ไอ เอส ห้าจี พริกไทยตราไร่ทิพย์ ร้านบั๋นหมี่สะใภ้เวียดนามสร้างจากความรักแต่ต้นกำเนิดความรักกลับอยู่ไกลถึงเมืองจีนโน้นแน่ยังไงไปฟัง
เธอไปทำไมไปเกิดความรักไกลจังเลยอ่ะไปทำอะไรตรงนั้นจ๊ะ
ไปเรียนค่ะ
ไปเรียนที่นั่นคุณก็ไปเรียนที่จีนเหมือนกัน
ทั้งคู่เรียนภาษาจีนที่เดียวกันค่ะพอได้พบเจอกันครั้งแรกสาวเจ้าก็ปิ๊งทันทีแผนการจีบจึงเริ่มต้นขึ้นแบบว่าถ้าช้าคงนกแน่นอนนางว่างั้น
หนูก็บอกเพื่อนแล้วแหละว่าเฮ้ยต้องคุยแล้วแหละ
เออเพราะมันเลิศอ่ะ
ใช่
ไอ้เขาปากชานะเว้ย
หาหาไม่ได้แล้วแบบเนี้ยหาไม่ได้แล้วแบบเนี้ย
ตรงนี้คือหมดแล้วนะ
ใช่
คือถ้าเกิดหลุดไปก็คือหลุดมือเลยนะแล้วไงต่อ
ใช่ก็เสร็จแล้วหนูก็เลยบอกว่าอยากเรียนภาษาจีนจังเลยสอนไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ทำไมภาษาจีนเราก็ไม่ค่อยเก่งเนาะ
เอออยากเรียนรู้ภาษาจีน
อยากเรียนรู้ภาษาจีนขึ้นมา
อยากเรียนรู้ภาษาจีนให้มากขึ้น
มากคือ
แรงบันดาลใจมาจากผู้ชายแล้วยังไงต่อ
เขาเหมือนเขาบอกอะว่าเขาไม่ใช่คนจีนนะจะให้สอนอะไร
เออโป๊ะแล้วหนึ่ง
อืม
ตอนวิจัยเราคิดมุกใหม่แล้วนะตายละ
เพื่อนผมเป็นคนจีนแต่ไม่ไม่ให้ผมเพื่อนผมมาสอนแต่ให้ผมมาไปสอน
เออ เออ เออแล้วคุณคิดมาตอนนั้นพอให้คุณมาสอนคุณคิดเลยในใจไหมหรือไม่ได้คิดเลย
อืม
ก็ยังไม่ได้คิดอะไรครับเพราะว่าตอนนั้นเพื่อน
อ้าวไม่ความคิดทำไมคิดไม่ทันวะเป็นเรานะ โอ้ยตายแล้วแล้วก็แล้วแล้วแล้วคุณว่าไงบ้างคุณหลินตอนนั้น
ก็เพราะว่าตอนนั้นยังสื่อสารกับเขาเขาไม่ได้ครับเพราะว่าผมก็พูดไทยไม่ได้ตอนนั้นเขาก็พูด
เออ
เวียดนามก็
ไม่
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้
เลยอ่ะ
เลยใช่ครับ
จีนก็ได้นิดหน่อย
ก็เลยให้เพื่อนเขาอีกคนหนึ่งอ่ะมาแปลแบบมันมัน
เออ เป็น translate ให้
ใช
มันล่ามอะไร
่
ตกหนุ่มด้วยการสอนภาษาจีนไปและแผนการต่อไปชวนเขาไปปีนเขาค่ะแหมสาว
เอกใจแล้วครับแต่ใช่ครับแต่ชวนไปเที่ยวนู่นนี่นั่นปีนเขาที่จีนอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็บอกว่าเขากลัวความสูงเขาก็แบบ
เอะใจ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ทุเรศมากเลยอ่ะ
เราก็แบบต้องจงมือต้องเดินขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ยเธอมันร้ายจริงๆมันไส้
ยังไม่หมดค่ะตามเขาไปเล่นกีฬาถึงขอบสนามเรียกว่างานนี้ตื้อเท่านั้นที่ครองโลก
นี่ก็ตีปิงปองอยู่นั่นแหละไม่สนใจ
เราก็ไปตีปิงปองเลย
หนูไม่ตีหนูก็นั่งมองหนูก็อดทนในการนั่งมองเออแล้วก็ซื้อข้าวอากินข้าวนะในใจก็แบบไม่เป็นก็ต้องปั่นตาแล้วหนูก็ขี่แบบตายละกระดึกกระดึกกระดึกไปหนูก็
เขาปั่นจักรยานไม่เป็นครับ แต่ผมอะ
เธอคือตัวอย่างของคนที่มีความมานะทุกอย่างคน
ขาไถ
แต่
เลิศนานเท่าไหร่ถึงตกลงเป็นแฟนกัน
เขาไม่ตกลงหรอกเขาบอกว่าถ้าสอบไอตัวมันจะเป็นตัวข้อสอบเหมือนคล้ายๆเขาเรียก เอช เอส เค อะค่ะเหมือนข้อสอบว่าวัดระดับ
เออฮะ
ถ้าสอบไม่ผ่านไม่คุยด้วยแล้วนะ
เออ
อู้หลังจากนั้นหนูอ่านหนังสือแบบ
พลังแห่งความรักอ่ะต่อ
แต่
อืมเสร็จแล้วหนูก็พอสอบผ่านปุ๊บก็บอกว่าอ่ะสอบเอาใบไปให้เลยบอกฉันสอบผ่านแล้วนะ
ฉันผ่านแล้วนะอุ้ยตายแล้วแล้วพอเขาเอาใบเกรดมาให้เราดูเป็นไงบ้าง
สุดยอดจริงๆครับมีความตั้งใจ
ก็ต้องเลยตามเลยแล้วแหละถ้าเขาทำได้เราก็ต้องยอมเขาแล้วล่ะ
คือจริงๆตอนนั้นในใจก็อาจจะรู้แล้วนั่นแหละครับแต่ว่าอยากให้เขามีความตั้งใจมากขึ้นใช
passion ในการตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งถูกต้องไหมอืม
่ ใช่ครับ ก็ต้องสำเร็จ
อืม
ให้โดยโดยตัวเอง
เนี่ยคือตัวอย่างนะฮะที่ ชอบผู้ชายและทำอะไรเพื่อตัวเอง สิบเอ็ด ปีมันต้องผ่านอะไรมาเยอะมากคุณประทับใจในตัวแฟน
ทำอะไรเขาจริงจังต้องทำให้ได้เพราะว่าตั้งแต่เริ่มต้นนะครับมีความตั้งใจ เรียนภาษาผมเป็นคนเวียดนามผมเขาก็ยังไม่รู้ว่าเวียดนามมัน คือที่ไหนเลยเมืองไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็สุดท้ายเขาก็อยากไปเรียนรู้วัฒนธรรมเรียนรู้ทำอาหารได้เป็นคนที่ไม่เคยทำอาหารเลยครับอยู่เมืองจีนผมเป็นคนทำอาหารให้เขาหมดเลย
ค่ะ เออ ตลอดเพราะตอนเป็นแฟนกันอะเนาะคือมันร้ายมากเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วตัวคุณผู้หญิงล่ะคะประทับใจคุณผู้ชายบ้าง
<laughs>
เขาเป็นคนที่อดทนกับหนู แล้วสอน ในเรื่องแบบใหม่ๆเหมือนแบบ จากที่ทำอะไรไม่เป็นเนาะก็คือแบบทำได้เหมือนคล้ายๆว่าเหมือนคอยพุช สมมติวันไหนที่รู้สึกท้อคอยฮิวไหนที่รู้สึกเหนื่อยแล้วดาวใช่นี่ก็จะคอยฮิวเรา
ดาวรู้สึกดาว เขาก็จะทำให้เรามีพลังขึ้นมา
ใช่ไม่ได้โรแมนติกแบบผู้ชายทั่วไปอะแต่เหมือนเป็นเพื่อนที่เข้าใจและ support มากกว่า
แหมจะเข้าใจ support อาจารย์ลูกสองคนแล้วตอนเนี้ยลูกคนโตอยู่เท่าไหร่
สิบค่ะ
สิบ
สิบขวบ
ครับ
เขาทันชัยมากลูกคนแรกสิบขวบคบกันมาสิบเอ็ดปีปีเดียวเธอคบกันเธอมีลูกเลยเหรอโอ้โหเธอมันไวไฟมากเลยนะฉันต้องดูเป็นเธอเป็นแบบอย่างแล้วแล้วคนที่สองอายุเท่าไหร่
เจ็ดค่ะ
เพราะฉะนั้นนะจ๊ะลูกค้าสาวๆคนไหนหรือว่าเก้งกวางคนไหนฟังเอาไว้เลยนะจ๊ะถ้าเห็นมาที่นั่นแล้วแฟนเขายืนช่วยเสิร์ฟช่วยอะไรไม่ต้องมาแอลนะคะเขามีลูกแล้วค่ะสองคนวันนี้บุโกะต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะ
ค่ะ
ที่ให้รายการตลาดสดพระรามสี่ของเรามาบุกถึงร้านถิ่นเก่าย่านมหาลัยหอการค้านี่เด็กหอการค้าจ้า
ครับเช่นกัน Welcome back นะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามรายการตลาดสดพระรามสี่ได้ทุกวันเสาร์นะคะเวลา สี่โมงสิบห้านาทีทางช่องสามกดหมายเลขสามสิบสามสัปดาห์หน้าบุโกะจะพาไปกินของอร่อยแบบไหนที่ไหนและตรงไหนต้องรอติดตามนะคะวันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พริกชี้ฟ้าแดง
บ๊ายบาย
หอยแครงตำแตง ขนมหม้อแกง ราคาไม่แพง รับรองว่าจะถูกใจคือตลาดสดอยู่คู่คนไทยอย่าช้ากันเร็วพวกเรารีบไป
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมา จะหุงจะหาให้คุณได้สุขใจ ไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้า เอชา เอชา เรามีเรื่องราวมากมาย
โพลิพัทจัดให้